ผมไม่เคยคิดจะซื้อรถมือสอง ถ้าไม่ใช่เพราะคันนั้น มันจอดอยู่ท้ายลาน สีซีด ฝุ่นเกาะ แต่สะอาดเกินไปสำหรับรถที่ไม่มีใครสนใจ เซลส์บอกว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าขายฝาก เอกสารครบ ไม่มีชน ไม่จมน้ำ แต่เขาพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำได้แม่น คันนี้คนมาดูหลายรอบ แต่ไม่เคยมีใครรับไปจริงๆ ผมหัวเราะคิดว่าเป็นมุกขายของ จนผมเปิดประตูเข้าไปนั่ง กลิ่นข้างในไม่เหม็น ไม่อับ แต่เป็นกลิ่นบางอย่างที่ทำให้ผมนึกถึง ห้องปิดตายที่ไม่มีคนอยู่มานาน เบาะคนขับถูกปรับไว้พอดีกับตัวผม ทั้งที่ไม่เคยมีใครรู้สัดส่วนผมมาก่อน กระจกมองหลังมีรอยนิ้วมือ เหมือนมีใครเคยจับแล้วไม่เคยเช็ดออก ผมออกรถวันนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆ แต่ยังไม่ถึงกับกลัว คืนแรกผมขับกลับบ้านดึก ถนนโล่ง ไฟถนนยาวเป็นเส้น เสียงเครื่องยนต์สม่ำเสมอ จนกระทั่ง ไฟในรถกระพริบ ไม่ใช่ไฟหน้า แต่เป็นไฟในห้องโดยสาร ติด ดับ ติด ดับ ผมคิดว่าไฟหลวม เอื้อมมือจะปิด แต่ทันทีที่มือผมแตะสวิตช์ กระจกมองหลังก็ขยับเอง ไม่มาก แค่พอให้ผมเห็นว่าที่เบาะหลังมีเงาคนนั่งอยู่ ผมหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรง พอมองอีกทีไม่มีอะไร ผมบอกตัวเองว่าคิดไปเอง ตาล้าขับรถดึก จนผมเหลือบไปเห็น หน้าจอไมล์มีตัวเลขขึ้น ทั้งที่ผมไม่ได้กดอะไร กลับบ้านแล้วเหรอ ผมเหยียบเบรก รถชะลอทันที ข้อความนั้นไม่ใช่เสียง ไม่ใช่แอป แต่มันขึ้นอยู่บนหน้าจอรถ เหมือนรถคันนี้กำลังคุยกับผม ผมขับต่อ ไม่กล้ามองอะไรอีกจนถึงบ้าน คืนนั้น ผมจอดรถ ล็อก เดินเข้าบ้าน แต่ก่อนปิดประตู ผมหันกลับไปมองรถอีกครั้ง ไฟในรถติดอยู่ และกระจกมองหลัง หันตรงมองมาที่ผม เหมือนมีใครนั่งรอ ไม่ยอมลงจากรถ เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนคืนนั้นยังไม่จบ ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง รถคันนั้นจอดอยู่ที่เดิม นิ่ง เงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้ว่ามันไม่ปกติ ผมตัดสินใจเอาเอกสารรถออกมาดูอีกครั้ง ทั้งเล่มทะเบียน สัญญาซื้อขาย ประวัติการโอน ทุกอย่างดูเรียบร้อย สะอาด ไม่มีร่องรอยผิดปกติ ชื่อเจ้าของเก่าถูกขีดฆ่า แล้วโอนต่อมาเป็นชื่อผม ผมคิดว่า บางทีผมอาจจะคิดมากไปเอง จนกระทั่ง ผมสังเกตเห็นจุดหนึ่ง ตรงช่อง ผู้ครอบครองก่อนหน้า ว่าง ไม่ใช่ลบ ไม่ใช่ขีดฆ่า แต่เป็นช่องว่าง เหมือนไม่เคยมีใครมาก่อน ผมขมวดคิ้ว แล้วโทรกลับไปหาศูนย์รถมือสอง เซลส์คนเดิมรับสาย น้ำเสียงเขาดูอึดอัด ตั้งแต่ผมยังไม่ทันพูดจบ ผมถามตรงๆว่า รถคันนี้เคยมีเจ้าของกี่คน เขาเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ตามเอกสารหนึ่งครับ ผมถามต่อว่าทำไมช่องผู้ครอบครองก่อนหน้าเป็นค่าว่าง ปลายสายเงียบไปอีกครั้ง เงียบ นาน จนผมได้ยินเสียงหายใจเขาชัดเจน ก่อนที่เขาจะพูดเบาๆว่า พี่อย่าไปสนใจตรงนั้นเลย รถมันโอเค ขับได้ปกติ ผมยังไม่ทันถามต่อ สายก็ถูกตัดไป คืนนั้นผมขับรถออกไปซื้อของใกล้บ้าน ระหว่างทางผมเริ่มสังเกตว่า รถคันนี้ไม่เหมือนรถทั่วไป มันรู้จักเส้นทางที่ผมไม่เคยขับ บางครั้ง จี พี เอส ยังไม่ทันนำทาง แต่รถกลับชะลอก่อนถึงแยก เหมือนมันรู้ว่าต้องเลี้ยว ผมลองขับผิดเส้น ตั้งใจจะไปทางอื่น พวงมาลัยหนักขึ้น ไม่ถึงกับหักเอง แต่เหมือนมีแรงต้านดึงกลับไปทางเดิม ผมเหงื่อแตก มือสั่น แล้วเสียงในรถก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากลำโพง แต่เหมือนดังอยู่ข้างหู ทางนี้ ผมเคยขับ คำว่าผมทำให้หัวใจผมหล่นวูบ ผมเหยียบเบรก รถหยุดสนิท กระจกมองหลังค่อยๆขยับช้าๆ คราวนี้ผมเห็นชัด ผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะหลัง หน้าซีด ดวงตาโหล ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ เขาไม่มองผม แต่มองตรงไปข้างหน้า เหมือนกำลังขับรถอยู่ ก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงเรียบๆ รถคันนี้ยังไม่เคยถึงที่หมายเลย ไฟในรถดับพร้อมกัน และผมรู้ทันทีว่า เจ้าของเก่าของรถคันนี้อาจไม่เคยลงจากมัน เลย หลังจากคืนนั้น ผมไม่กล้าขับรถอีกเลย อย่างน้อยก็ไม่ในตอนกลางคืน แต่รถไม่เคยปล่อยให้ผมลืมว่ามันอยู่ ทุกเช้า กุญแจรถจะวางอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่ผมจำได้ว่าเก็บมันไว้ในลิ้นชัก กระจกมองหลังจะขยับนิดๆทุกครั้งที่ผมเดินผ่าน เหมือนมีใครกำลังมองผมจากในรถ ผมพยายามเอาผ้าคลุมรถมาคลุมทั้งคัน เหมือนซ่อนมันจากสายตา แต่เช้าวันถัดมา ผ้าคลุมถูกพับเรียบร้อย วางอยู่ข้างรถ ไม่มีรอยดึง ไม่มีรอยขาด เหมือนมีใครถอดออกอย่างตั้งใจ คืนนั้น ผมจำเป็นต้องขับรถ เพราะแม่โทรมาบอกว่าไม่สบายกระทันหัน ผมบอกตัวเองว่า แค่ไป กลับ ไม่นาน ไม่คิดอะไร ผมสตาร์ทรถ เครื่องติดทันที เร็วเกินปกติ ระหว่างขับ ผมไม่เปิดเพลง ไม่เปิดวิทยุ ปล่อยให้ความเงียบกดหัวใจผมเอาไว้ จนถึงสามแยกหนึ่งที่ผมคุ้นเคย ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อไปบ้านแม่ แต่รถไม่เลี้ยว พวงมาลัยหนักขึ้น เหมือนมีมืออีกคู่จับอยู่พร้อมผม ผมเหยียบเบรก รถชะลอ แต่ไม่หยุด ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า เป็นถนนแคบๆ ที่ผมไม่เคยใช้ จี พี เอส ไม่ดัง ไม่มีการแจ้งเตือน เหมือนมันไม่รับรู้ว่าผมกำลังหลงทาง เสียงเดิมดังขึ้นเบาๆ จากเบาะหลัง ทางนี้ ผมกลับบ้าน คำว่าบ้านทำให้ผมขนลุก ถนนเริ่มมืด ไฟถนนหายไปทีละต้น สองข้างทางเป็นป่ารกกับบ้านร้างประปราย ผมพยายามเปิดประตู แต่ประตูล็อก กระจกปิดสนิท อากาศในรถอึดอัดขึ้นทุกที รถชะลอก่อนจะหยุดหน้าบ้านหลังหนึ่ง บ้านไม้เก่าสีลอก ประตูปิด เงียบสนิท แต่ไฟหน้ารถส่องให้เห็นรอยคราบดำยาว ลากจากถนนเข้าไปใต้บ้าน เสียงจากเบาะหลังพูดชัดขึ้น ผมไม่ถึงบ้านวันนั้น ผมหันไปมอง เห็นเขาชัดเจนกว่าเดิม ผู้ชายคนนั้นมีรอยเลือดแห้งตามขมับ ตามคอ ดวงตาเขาไม่โกรธ ไม่ดุ แต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า รถคันนี้พาผมหลง แล้วก็ไม่ยอมให้ผมลง ไฟในรถดับพร้อมกันอีกครั้ง ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังนั่งอยู่ในที่นั่งของใครอีกคน และถ้าผมไม่รีบหนี ผมอาจจะกลายเป็นชื่อว่างๆในทะเบียนรถ เหมือนเขา หลังจากคืนนั้น ผมไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ไม่ใช่เพราะกลัวคนไม่เชื่อ แต่กลัวว่าถ้าพูดออกไป มันจะยิ่งจำผมได้ ผมพยายามใช้ชีวิตตามปกติ ไปทำงาน กลับบ้าน ไม่แตะรถ ไม่แม้แต่จะมองมัน แต่บางอย่างไม่ได้ต้องการการอนุญาต คืนหนึ่ง เกือบตีสอง ผมสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเครื่องยนต์ เสียงนั้นดังอยู่ใกล้มาก ใกล้จนผมรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่รถของคนอื่น ผมลุกไปดูที่หน้าต่าง รถของผมสตาร์ทเครื่องเอง ไฟหน้าเปิด ไฟเลี้ยวกระพริบช้าๆ เหมือนกำลังเรียก โทรศัพท์ในมือผมสั่นขึ้นเอง ไม่มีชื่อผู้โทร ไม่มีเบอร์ มีแค่ข้อความเดียวบนหน้าจอ คืนนี้ ผมขับ คุณนั่ง ก่อนที่ผมจะทำอะไร เสียงล็อกประตูหน้าบ้านดังแกรก ประตูเปิดออกเอง ขาผมเดินทั้งที่หัวใจบอกให้หยุด ผมขึ้นรถนั่งเบาะคนขับ แต่พวงมาลัยหมุนกลับมาที่ตำแหน่งเดิม เหมือนมีใครจัดให้ เกียร์เปลี่ยน โดยที่ผมไม่ได้แตะ รถเคลื่อนออกจากบ้านช้าๆ นุ่มนวล เหมือนมีคนขับที่ชำนาญมาก มือผมวางอยู่บนตัก ไร้ประโยชน์ เหมือนผมแค่เป็นผู้โดยสาร กระจกมองหลังสะท้อนภาพของผู้ชายคนเดิม คราวนี้เขานั่งเบาะคนขับ ส่วนผมอยู่ด้านหลังในเงามืด คุณโชคดีนะ ยังมีคนรอ ถนนที่รถพาไปไม่ใช่ทางเปลี่ยว แต่เป็นเส้นทางในเมืองที่ผมเคยขับผ่านนับร้อยครั้ง แต่ทุกป้าย ทุกตึก ดูเก่า ดูซีด เหมือนเมืองที่ถูกทิ้งไว้นาน รถจอดหน้าโรงพยาบาลร้าง ป้ายชื่อหลุดลอก ไฟดับทั้งตึก ที่นี่เขาบอกว่าผมตาย เสียงเขานิ่ง เหมือนเล่าเรื่องของคนอื่น แต่ผมจำได้ ผมยังหายใจ ยังลืมตา แต่ไม่มีใครฟัง ประตูรถเปิดเอง ลมเย็นพัดเข้ามา พร้อมกลิ่นอับ กลิ่นฝนเก่า กลิ่นสนิม ผมแค่อยากกลับบ้าน แต่รถคันนี้เลือกคุณแทนผม ไฟในรถกระพริบ ภาพรอบตัวเริ่มสั่น เหมือนความจริงกำลังจะซ้อนทับกัน ผมตะโกนทั้งที่ไม่รู้จะพูดอะไร รถสตาร์ทอีกครั้ง พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ผมหลับตาแน่นจนรู้สึกว่าหัวใจจะหลุดออกมา เมื่อทุกอย่างเงียบลง ผมลืมตาอีกครั้ง รถจอดอยู่หน้าบ้านของผม เครื่องดับ ไฟดับ ทุกอย่างกลับเป็นปกติ แต่บนกระจกหน้ารถมีข้อความเขียนไว้ด้วยฝ้า คืนพรุ่งนี้ ผมจะไม่ขับแล้ว ผมรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่ข่าวดี เพราะถ้าเขาไม่ขับ แปลว่า คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะผมรู้ว่ามันจะมาแน่ รถจอดนิ่งอยู่หน้าบ้าน เหมือนทุกคืน เงียบ สงบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงสตาร์ท ไม่มีไฟกระพริบ ไม่มีข้อความบนโทรศัพท์ มันนิ่งเกินไป ตีสามตรง เสียงกุญแจรถตกกระทบพื้นดังกริ๊ง ทั้งที่กุญแจอยู่ในลิ้นชักข้างหัวเตียง ผมหยิบมันขึ้นมา เย็นจัด เหมือนเพิ่งถูกแช่ในน้ำแข็ง โทรศัพท์สั่น ข้อความเดียวไม่มีชื่อผู้ส่ง คราวนี้คุณขับ ผมไม่อยากลง แต่ขากลับก้าวเหมือนมีใครดึง รถเปิดไฟต้อนรับ ประตูเปิดออกเอง เหมือนรู้ว่าผมจะมา ผมนั่งลง มือจับพวงมาลัยครั้งแรกตั้งแต่ซื้อรถมาที่รู้สึกว่า มันไม่ใช่ของผม กระจกมองหลัง ไม่มีใครแล้ว ไม่มีเงา ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีเสียง แต่ผมรู้ เขายังอยู่ รถเคลื่อนออก ช้าๆ ครั้งนี้ผมเป็นคนเหยียบคันเร่ง แต่เส้นทางไม่ใช่สิ่งที่ผมเลือก รถพาผมออกนอกเมือง ถนนแคบ ไฟทางหายไปทีละดวง จนเหลือแค่ไฟหน้ารถกับความมืด สุดท้าย รถหยุดตรงอู่ร้างที่ผมเคยมาซื้อรถ ป้ายขายรถมือสองยังห้อยอยู่ แต่ซีดจนแทบอ่านไม่ออก ผมลงจากรถ ประตูอู่เปิดออกทั้งที่ไม่มีลม ข้างในมีรถจอดเรียงหลายสิบคัน ทุกคันเหมือนเคยผ่านมือเจ้าของมาแล้ว และไม่มีใครกลับไปเอา เสียงดังขึ้นด้านหลังผม ไม่ใช่จากรถ แต่จากความคิด ทุกคันมีเรื่อง แต่คันนี้ยังไม่จบ ผมหันกลับไป รถของผมจอดอยู่กลางอู่ ไฟในรถเปิดเอง เบาะคนขับมีเงานั่งอยู่ ผมขับจนตาย แต่คุณยังมีโอกาส ผมถามออกไปทั้งที่ไม่รู้จะถามอะไร ถ้าผมไม่ขับล่ะ เงานั้นเงียบไปครู่หนึ่ง งั้นรถจะหาคนใหม่ และคุณจะกลายเป็นเรื่องเล่าแทน ผมเข้าใจทันที รถคันนี้ไม่ได้สิงใคร แต่มันสะสม สะสมคนที่หนีไม่พ้น สะสมความรู้สึก สะสมคืนที่ไม่มีใครรอ ผมเดินกลับไปนั่งในรถ หลับตาแน่น ผมไม่ได้ขอให้มันหาย ไม่ได้ขอให้มันไปสิงใครต่อ ผมพูดแค่ประโยคเดียว พอแล้ว ผมจะจบตรงนี้ ผมเหยียบคันเร่งพารถพุ่งชนเสาเหล็กในอู่ เสียงดังสนั่น ทุกอย่างดับวูบ ผมตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล หมอบอกว่าผมรอด เพราะความเร็วไม่มาก เหมือนผมตั้งใจให้มันไม่ถึงตาย รถคันนั้นถูกขายเป็นเศษเหล็ก ไม่มีใครอยากเก็บไว้ ไม่มีใครตามหา ไม่มีใครถามถึง แต่ก่อนที่ผมจะออกจากโรงพยาบาล พยาบาลคนหนึ่งถามผมเบาๆ รถคุณเคยมีเจ้าของมากี่คนคะ ผมไม่ตอบ แค่ยิ้มบางๆ คืนนี้ผมไม่มีรถ แต่ผมนอนหลับได้ และถ้าคุณกำลังจะซื้อรถมือสอง ลองถามตัวเองก่อนว่า รถคันนั้นเคยพาใครกลับบ้านไม่ได้บ้าง เพราะบางเรื่องไม่ได้ติดมากับรถ แต่มันกำลังรอคนขับคนต่อไป